สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเอ็กพาแซบก็จะมาเสนอเมนูครับผมเป็นเมนู นี่ครับ แกงไก่นะครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองเรานะครับอันนี้จะแบบเป็นเส้นๆนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับก็จะมีไก่นะครับไก่สับชิ้นครับผม ใช้ไก่ส่วนไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบครับผม ก็จะมีเลือดไก่ครับผมแล้วก็มีหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองนี่เราต้มไว้แล้วนะครับ มีใบกะเพราครับผม แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะครับ ซื้อตลาดครับผมอันนี้ ไปเดี๋ยวไปลงมือแกงกันเลยครับผม อ่าตั้งกระทะแล้วก็นี่ครับวันนี้ใช้กะทิกล่องนะครับไม่ได้คั้นเองครับผมใส่กะทิลงไปครับผม แล้วก็เคี่ยวหัวกะทิก่อนนะครับเปิดไฟปานกลางเบาๆครับผมไม่ต้องแรง อ่าพอกะทิแตกมันหน่อยๆนะครับเราก็ใส่พริกแกงลงไปครับผม พริกแกงนี่ก็กะเอานะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเข้มข้นจัดจ้านขนาดไหนจัดได้เลยครับผม เสร็จแล้วเราก็ผัดกะทิกับผัดพริกแกงให้เข้ากันนะครับแล้วก็ให้มันแตกมันหอมๆครับผม ผัดให้หอมก่อนนะครับไฟเบาๆนะครับ อ่าเมื่อหอมแล้วเราก็ใส่ไก่ที่เราสับไว้นะครับให้มันงอยตุ๊บลงไปในกระทะเช่นเคยครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็เติมกะทิที่เหลือลงไปนะครับแล้วก็ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยครับผม อย่าใส่น้ำมากนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เจ้มจนนะครับ อ่าเมื่อไก่เดือดนะครับให้ไก่สุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ นี่ครับหน่อไม้ดองที่เราต้มไว้นะครับลงไปครับผม อ่ารู้สึกกะทิน้อยนะครับลุงแอ๊กก็เติมกะทิไปหน่อยอีกหน่อยนะครับ เพิ่มความมันนะครับถ้ามันไม่มันนี่มันจะบอกค่อยแซ่บนะครับเนาะ อ่าเสร็จแล้วมาปรุงกันเลยครับผม เหมือนเดิมครับผม ใส่ ความแซ่บความนัวลงไปนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับ เสร็จแล้วตามด้วย รสดีครับผมเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยนะครับเกลือป่นนะครับเล็กน้อยครับผมอย่าใส่มากนะครับเพราะว่า พริกแกงก็จะมีความเค็มอยู่แล้วครับผม ตามด้วยน้ำตาลครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับอย่าเพิ่งใส่หวานมากนะครับ เพราะมันจะมีความเปรี้ยวของหน่อไม้ครับผมถ้าเราตัดหวานมากนะครับมันจะออกหวานมันจะบดแซ่บเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วก็โคเลโคเลเช่นเคยครับผมโอ้โหเอาไปเอามาเยอะครับผมเต็มกระทะอีกแล้วพี่น้อง อ่าเสร็จแล้วครับผมเติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความหอมครับผมใส่แต่เกลือก็บดแซ่บเด้อพี่น้องมันจะเค็มโดโด เมื่อปรุงรสชาติได้แล้วนะครับเราก็นำ เลือดที่เราหั่นไว้ครับใช้เลือดไก่ก็ได้นะครับเลือดหมูก็ได้อันนี้เป็นแกงไก่แล้วก็ต้องใช้เลือดไก่นะครับใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เดือดอีกสักพักนะครับ เมื่อรสชาติได้แล้วครับผมสุดท้ายท้ายสุดเราก็ใส่กับใบกะเพราหอมๆให้มันโงยตุ๊บลงไปกระทะเช่นเคยครับ โอ้โหหอมมากพี่น้องหอมอุยหุย เมนูนี้ข้าวสวยร้อนๆครับผมซอยพริกน้ำปลาเช่นเคยครับรับรองอร่อยแน่นอนครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เราแกงในกระทะแต่เราตักลงหม้อไว้นะครับ หอมอุยหุยพี่น้อง ข้าวสวยร้อนๆครับผม อ่าอันนี้ ลุงแอ๊กก็จะตักแบ่งปันให้ข้างบ้านนะครับมีอะไรก็แบ่งปันครับผม เวลาลุงแอ๊กทำกับข้าวก็จะทำเยอะหน่อยนะครับเพราะอยู่กันหลายคนครับผม กลัวไม่อิ่มนะครับตะกะตะกามกันทั้งบ้านครับผม โอ้โหหอมน่ากินมากครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม กับข้าววันนี้นะครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะครับกะทิข้นๆครับผม รสชาติจัดจ้านครับผม อ่า ทำตามลุงแอ๊กได้นะครับ ทำแล้วไม่อร่อย ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองครับผม คลิปนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ